ราวุธสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ สุขาดี มีความสุข
โรงเรียนของเรานะคะ มีห้องน้ำทั้งหมดในโรงเรียนโดยประมาณ 80 ห้องค่ะ โดยแบ่งเป็นห้องน้ำชาย 40 ห้อง แล้วก็ห้องน้ำหญิง 40 ห้องค่ะ มีการดูแลปรับปรุง และซ่อมแซมให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะ และเรานะคะได้ยังมีการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ 5 สอคือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงามค่ะ สะอาด ห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก และไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีความสะอาดเพียงพอ ไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ไม่มีความเฉอะแฉะ และไม่เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำค่ะ
สวยงาม สุขาของโรงเรียนเรามีความสวยงาม สะอาด เพราะว่าโรงเรียนเรามีการทำความสะอาดห้องน้ำทุกเช้าวันใหม่ค่ะ
สะดวก ห้องน้ำของเรามีทั้งแบบนั่งยอง ชักโครก และโถปัสสาวะสำหรับผู้ชายค่ะ และนอกจากนี้ยังมีอ่างล้างมือที่สวยงาม และเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนด้วยค่ะ
สุขลักษณะ สุขาของเรามีหน้าต่างยกสูงทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก และยังมีอ่างล้างมืออีกด้วยค่ะ สบาย ห้องน้ำมีขนาดกว้างขวาง สะดวกสบายต่อการใช้สอยทำให้นักเรียนทุกคนสบายใจ และปลอดภัยทุกครั้งที่ได้ใช้ห้องน้ำค่ะและยังเป็นพื้นฐานที่ดีที่นักเรียนทุกคนควรได้รับค่ะ
หลังจากที่ได้ลองใช้ห้องน้ำแล้วครับ ก็รู้สึกมีความสุขมากครับ เพราะว่าโรงเรียนของเราได้ให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยและความสะอาดของห้องน้ำทำให้ห้องน้ำมีความเป็นมาตรฐานอย่างมากครับ และทำให้นักเรียนอย่างพวกเรามีความสุขที่ได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดและปลอดภัยครับ